นายกรัฐมนตรีประเทศไทยอยู่ไหนครับ ทั้งสี่ไตรมาสแล้วเนี่ย ต่างๆนะครับทางภาคเอกชน ขออนุญาตให้ใช้นะครับ นครราชสีมา
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บอกข่าวเล่าเรื่องครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับผมภาคภูมิอยู่กับอาจารย์ยุทธพรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ครับวันนี้พบกันนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมกันพูดคุยนะฮะบอกเล่าเรื่องราวตอนเช้าๆแบบนี้ได้นะครับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่หน้าจอครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์สอง นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์สอง ก็ดูจากไตเติ้ลก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่นะฮะวันนี้ที่ต้องจับตาที่สุดก็คือเรื่อง
ครับ การชุมนุมนั่นเองครับคุณภาคภูมิเพราะว่าวันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเริ่มต้นจากวันที่สี่สิงหาจะยืดเยื้อไปถึงวันที่เจ็ดสิงหา
การชุมนุม นะฮะ อืม ครับ
โดยเฉพาะยิ่งกฎหมายนิรโทษกรรมจะเข้าในวันนั้นด้วย
อืม คือกลุ่มผู้ชุมนุมที่เขาเดินทางมาชุมนุมและนัดกันมาวันที่สี่สิงหาคมเนี่ยนะฮะก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมองค์กรที่โค่นล้มระบอบทักษิณ
ครับ ครับ หลายกลุ่มเลยทั้งในแง่ของกองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณเป็นแกนนำนะยังมีองค์การพิทักษ์สยามมีหน้ากากขาวมีเครือข่ายประชาธิปไตยอย่างน้อยหลักๆที่เราเห็นก็
อ่า อันนี้เป็นแกนนำ อ่า ครับ อืม ครับ
สามสี่ องค์กรนี้ละ
อืมฮะก็นัดไว้ที่สวนลุม
ครับ
นะครับบ่ายสามแต่ว่าก็มีผู้ชุมนุมที่เริ่มมาบ้างแล้วนะครับท่ามกลางการประกาศพรบ
ครับ
ความมั่นคง
ความมั่นคง
ของรัฐบาลนะครับหนึ่งถึงสิบสิงหาคมสามพื้นที่
ครับ
เขตดุสิต
อืม
ป้อมปราบศัตรูพ่ายแล้วก็พระนคร
ครับคือถ้าพูดง่ายๆก็คือพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณรัฐสภาแล้วก็ทำเนียบรัฐบาลนั่นเองนะครับ
นะฮะ ครับอ่าก็ทีนี้ก่อนที่จะไปคุยเรื่องสถานการณ์การชุมนุมแล้วก็สถานการณ์ทางด้านการเมืองล่าสุดกับข้อเสนอล่าสุดของท่านนายกเนี่ยเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ก่อนว่า
ครับ
เอ๊ะพรบความมั่นคง
อืม
กับพรกฉุกเฉินใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ ครับ
เวลามีการชุมนุมต่างๆนะฮะจะรัฐบาลชุดไหนก็แล้วแต่หรือว่า จะชุดไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมการชุมนุมเราจะเห็นกฎหมายอยู่สองอย่างที่หยิบมาใช้
ครับ อ่า
ก็คือพรบความมั่นคงอย่างที่ประกาศอยู่ในตอนนี้กับพรกฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
มันต่างกันยังไง
คืออย่างนี้ครับคุณภาคภูมิอันที่จริงเนี่ยมันต้องย้อนไปตั้งแต่เรื่องสิทธิในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
คือปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของการชุมนุมเนี่ยนะครับ ประชาชนเนี่ยจะมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับเพราะนั้นการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธเนี่ยทำได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ในบางครั้งเนี่ยการชุมนุมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องมีการจัดการจากภาครัฐที่จะเข้าไปจัดการกับกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของกฎหมายความมั่นคง
ครับ อืม
นะซึ่งจะเป็นการให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยในการเข้าไปจัดการกับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ครับ
ได้ในเรื่องอะไรบ้างก็จะมีการกำหนดเอาไว้จะต้องมีการออกประกาศอย่างไรบ้างต้องมีขั้นตอนแบบไหนบ้างสามารถจะเข้าไปลิดรอนสิทธิเสรีภาพหรือละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนในเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ
ครับ
คราวนี้พอในแง่ของกฎหมายความมั่นคงเนี่ยก็จะกำหนดเอาไว้แบบที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับพอมาถึงเรื่องกฎหมายฉุกเฉินระดับความเข้มข้นของสิ่งเหล่านี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะถือได้ว่าสองกฎหมายเนี่ยนะครับเป็นกฎหมายที่มีการลิดรอนสิทธิเสรีภาพแล้วก็ละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนในบางเรื่องได้นะแต่เรื่องการชุมนุมนั้นยังไม่ถูกห้ามนะครับก็ยังทำได้เพราะเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะ
อืม ครับ รัฐบาลก็บอกบอกว่าผู้ชุมนุมก็เดินทางมาชุมนุมได้ตามปกติ
ครับ ใช่
นะภายใต้กรอบของกฎหมายแต่มันก็มีคำถามว่าอ้าวในเมื่อให้มาชุมนุมได้ตามปกติแล้วประกาศใช้พรบความมั่นคงทำไม
ครับ ครับตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยครับว่ามุมมองจากรัฐกับมุมมองจากสังคมนั้นต่างกันนะครับ
อืม
ถ้ามองจากสังคมก็ต้องบอกว่าเรื่องเสรีภาพในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญนั้นเป็นสิ่งที่รัฐควรจะต้องเปิดกว้าง
ครับ
นะแต่ว่าถ้ามองจากมุมมองรัฐเนี่ย
อืม
วิธีคิดของรัฐก็คือวิธีคิดแบบระบบราชการนั่นเอง
ครับ
นั่นก็คือการเน้นไปในเรื่องการควบคุมสั่งการแล้วก็บังคับบัญชา
อืม
ดังนั้นการที่จะทำอย่างไรให้สามารถเข้าไปกำกับม็อบเนี่ยนะครับหรือว่าทำให้การชุมนุมนั้นเป็นไปโดยสงบมากที่สุด
ครับ
คือมุมมองที่รัฐก็มองออกมาอย่างนั้นดังนั้นเมื่อจะมีการเข้าไปจัดการแบบนั้นก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่าง
อืม ครับ
อย่างเช่นกฎหมายความมั่นคงหรือถ้าระดับของความเข้มข้นมันเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นว่าอาจจะมีเรื่องการใช้อาวุธหนักอะไรต่างๆหรือการสร้างสถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็จะนำไปสู่เรื่องของกฎหมายฉุกเฉินนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เลยครับว่าวันนี้เนี่ยในฐานะที่รัฐบาลคือฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
หลีกหนีไม่พ้นไม่ว่าจะเกิดความรุนแรงการปะทะกันตั้งแต่เล็กๆน้อยๆถึงความรุนแรงที่เป็นความรุนแรงอย่างมากเนี่ยนะครับทั้งระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมต่างสีกันเองนะครับหรือแม้กระทั่งการสร้างสถานการณ์จากมือที่สาม
ครับ ครับ
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้อำนาจตามกฎหมายเหล่านี้อย่างยิ่งนะครับ
อืม ก็พรบความมั่นคงที่ประกาศใช้อยู่ณขณะนี้ในพื้นที่สามเขตนะครับก็จะมีศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือว่าสอรสเป็นผู้รับผิดชอบควบคุมดูแลสถานการณ์ตามพรบความมั่นคงฉบับนี้
ครับ อ่า ใช่
มีผบตรนะฮะเป็น
ผู้อำนวยการสอรสครับ
ผู้อำนวยการศูนย์ นะครับก็เท่าที่ฟังอย่างที่อาจารย์ยุทธพรเล่าก็คือว่า ก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความสะดวกแล้วก็มี
ครับ สามารถจะไปละเมิด
อำนาจมากขึ้น
ในเรื่องบางเรื่องได้
ในการที่จะตรวจค้นตั้งด่าน
ครับ อ่า
หรือว่าเข้าไปดูแล ความสงบเรียบร้อยต่างๆเพราะว่าถ้าเป็นไปตามกฎหมายปกติเนี่ย
ครับ
อาจจะยากหน่อย
อาจจะยากหน่อย
ในการที่จะอยู่ดีๆไปกำจัด
ครับ
จำกัดอำนาจตรงนั้นห้ามเข้าตรงนี้
ครับ
ตั้งด่านตรงนั้นตรงนี้ตรวจค้นหาอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับสอรสและรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าต้องมีความโปร่งใสในการทำงานอยู่พอสมควรคือจะต้องมีการประกาศให้ชัดเลยว่ามาตรการความเข้มข้นเนี่ยจากเบาไปหนักเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับการใช้อาวุธในการควบคุมสั่งการผู้ชุมนุมต่างๆเหล่านี้
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
จะมีอะไรบ้างและมาตรการจะมีอย่างไรนั้นต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะเรื่องนี้
อืม ครับ
มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าดาบสองคมเหมือนกันนะคุณภาคภูมิเพราะว่า
ยังไงฮะ
ในแง่ของการมีเครื่องไม้เครื่องมือรัฐบาลในข้อแรกมันก็ดีอาจจะทำให้การชุมนุมนั้นถูกควบคุมให้อยู่ในความสงบได้ง่ายนะครับ
อืม ครับ
แต่อันที่สองฮะถ้าเรื่องของการใช้กฎหมายความมั่นคงเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ถูกเอาไปเป็นประเด็นในการเรียกแขกนะว่ารัฐบาลกำลังละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนรัฐบาลกำลังเข้ามาควบคุมกำกับประชาชนแล้วอย่างนี้เนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเพิ่มจำนวนมากขึ้นก็เป็นไปได้ครับ
อืม ครับ ก็ตามประกาศณขณะนี้เนี่ยที่สอรสออกมานะฮะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ห้ามเข้า
ครับ
ถนนตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับยวดยานต่างๆนะครับที่จะต้องผ่านเข้าออกในการใช้เส้นทางที่ออกมาณขณะนี้
ครับ
นะฮะส่วนอื่นๆก็ต้องรอการแถลงกันต่อไปแต่ว่าเรื่องของพรบความมั่นคงที่เอามาใช้เวลามีการชุมนุมเนี่ย
อืม
กับอีกอารมณ์หนึ่งถ้าเป็นพรกนะฮะพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
อารมณ์มันจะต่างกันไหมอาจารย์มันต่างกันยังไง
ต่างกันแน่นอนครับเพราะว่าในแง่ของกฎหมายความมั่นคงเนี่ยความเข้มข้นอาจจะยังไม่มากอย่างเช่นห้ามในเรื่องของการเดินทางเข้าไปในบริเวณนั้นห้ามชุมนุมในบริเวณที่ประกาศเอาไว้นะครับหรืออาจจะถูกตรวจค้นอะไรแบบนี้แค่นั้นแต่ว่าถ้าเป็นกฎหมายฉุกเฉินเนี่ยอาจจะนำไปสู่เรื่องของการประกาศกฎอัยการศึกได้นะ
ครับ อืม ครับ อืม
นะแล้วก็มีการบังคับใช้เนี่ยในบางพื้นที่ที่มีความเข้มข้นได้มากนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในแง่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะใช้กำลังใช้อาวุธใช้อะไรมันก็จะ
ครับ อืม ครับ อืม
มีความเข้มข้นได้มากขึ้นนะครับ
นั่นคือต้องสถานการณ์นี่คือ
ครับ
ทางทางพรบความมั่นคงเอาไม่อยู่แล้วหรือ
เอาไม่อยู่ถ้าพูดง่ายๆคือเอาไม่อยู่ก็ต้องขยับไปสู่ภาวะฉุกเฉิน
แล้ว เขาต้องเป็นขั้นตอนไหมฮะหรือว่าอยู่ดีๆถ้าเราไม่ได้ประกาศพรบความมั่นคงก่อนเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วไปพรกฉุกเฉินเลยได้ไหม
ก็ทำได้ครับก็ทำได้แต่ว่าคราวนี้มันจะต้องมีเหตุนะตามที่กฎหมายเนี่ยกำหนดว่าเงื่อนไขอย่างไรสถานการณ์แบบไหนจึงจะประกาศได้นะครับ
อืม อืม ครับ อืม
แต่จุดที่น่าสนใจวันนี้ก็คือว่าในแง่ของกฎหมายทั้งสองตัวนี้
ครับ
ผมว่ามันยังไม่ใช่กฎหมายที่ดีพอที่จะเอามาใช้กับเรื่องของการชุมนุมนะครับ
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือการที่เราจะต้องมีกฎหมายว่าด้วยสิทธิในการชุมนุมสาธารณะ
ครับ
แต่วันนี้กฎหมายตัวนี้เนี่ยบ้านเรายังยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยแม้ว่าจะมีการเสนอเข้าสู่สภาแล้วก็ตาม
อืม ครับ
นะแล้วก็กฎหมายว่าด้วยสิทธิในการชุมนุมสาธารณะเนี่ยจะต้องมองจากมุมมองของสังคมเนี่ยเข้าสู่รัฐนะฮะไม่ใช่มองจากรัฐออกสู่สังคมคือไม่ใช่ไปพูดเฉพาะเรื่องว่าเจ้าที่รัฐจะใช้อาวุธอะไรอย่างไรมีมาตรการอะไรอย่างไรแต่จะต้องมองว่าสิทธิของผู้ชุมนุมตามรัฐธรรมนูญนั้น
ครับ อืม
จะต้องถูกนำมาขยายความ
ครับ
เพราะวันนี้พอเราพูดถึงเรื่องสิทธิในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญหรือเสรีภาพในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็บอกว่าประชาชนมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ
อืม
และคำสองคำนี้มันก็ถูกเอามาตีความกันอย่างกว้างขวางทุกๆครั้งเวลามีการชุมนุม นะดังนั้นถ้าเรามีกฎหมายว่าด้วยสิทธิในการชุมนุมสาธารณะ
อืม
มันก็จะเป็นบทขยายความรัฐธรรมนูญให้ชัดเจนไปเลยว่าอย่างไรชุมนุมได้ชุมนุมได้ตรงไหน
ครับ อืม อืม
มีวิธีการอย่างไรรัฐจะเข้าไปเกี่ยวข้องได้มากน้อยอะไรแค่ไหนอย่างไรครับ
ครับอ่าแล้วก็นะฮะเรื่องของพรบความมั่นคงที่ประกาศใช้อยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นการประกาศใช้ตามพรบความมั่นคงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะออกไว้ในสมัยที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายรัฐมนตรี
ครับใช่ครับ
ตั้งแต่ประกาศใช้พรบความมั่นคงฉบับนี้มาเนี่ยนะฮะมีการประกาศใช้หยิบยกนำขึ้นมาใช้เนี่ย รวมครั้งนี้ด้วยเจ็ดครั้งแล้วนะครับ
ครับ
เจ็ดครั้งแล้วนะฮะก็เป็นสมัยรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายรัฐมนตรีนี่หกครั้ง
อ่าเพราะในช่วงนั้นสถานการณ์การเมืองนั้นเข้มข้นเหลือเกินครับ
นะ ครับ อืม ครั้งแรกนี่ตั้งแต่ปีสองห้าห้าศูนย์นะครับ
ครับ
สิบถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าห้าศูนย์ช่วงนั้นมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนแล้วก็ประเทศคู่เจรจานะฮะมีปีห้าสอง ปีห้าสองนี่ก็หลายครั้งอยู่
อืม
โอ้โห สามสี่ ครั้งนะครับโอ้ปีห้าสองนี่สี่ครั้งเลยก็จะหลักๆก็จะเป็นช่วงการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง
ครับใช่ครับ
ในช่วงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
ครับ
แล้วก็มาครั้งนี้นะครับนี่เป็นครั้งที่เจ็ดนั่นก็หมายความว่าก็มีการนำมาใช้ขึ้นตลอดอยู่ตลอดอยู่แล้วนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับ
อืม ครับ ในช่วง เจ็ดแปดปีนี้การชุมนุมมันเยอะมากเหลือเกินนะคุณภาคภูมิและวันนี้เนี่ยขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับผมคิดว่าการจัดการตรงนี้คงไม่ง่ายมากนักในอดีตมีกลุ่มใหญ่ๆสองกลุ่มคือพันธมิตรกับนปชวันนี้สารพัดเลยมีทั้งหน้ากากขาวองค์การพิทักษ์สยามและล่าสุดกองทัพประชาชนดังนั้นการจัดการของรัฐวันนี้จะต้องทำอย่างไรที่จะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งน้อยที่สุดล่ะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับสถานการณ์ทางการเมืองล่าสุด
ครับ
เรื่องการประกาศท่าทีของท่านนายกเสนอให้ทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกสีมา คุยกันมาหารือกัน
สภาปฏิรูปการเมือง
อ่าแล้วท่าทีแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวมาคุยกันช่วงหน้าครับ